ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ทัวร์ลงไอจีของลิซ่าหลังบลิ้งค์ไม่พอใจ โพสต์โปรโมทเพลงให้โรเซ่ช้ากว่าคนอื่น เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลิซ่าลลิสามโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามลิซ่าจากวง blackpink ซึ่งเป็นสาวน้อยมากความสามารถที่ไปโด่งดังไกล ถึงประเทศเกาหลีและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมานั้น YG Entertainment ได้ปล่อยคลิปทีเซอร์เพลงโซโล่เดี่ยวเพลงแรกในชีวิตของโรเซ่ออกมาให้ได้ฟังกัน ซึ่งในอินสตาแกรมต่างมีเพื่อนๆในวงลงคลิปผ่านอินสตาแกรมสตอรี่เพื่อเป็นการโปรโมทเพลงให้กับโรเซ่กัน แต่ลิซ่านั้นทำงานจนถึงตี 5ทำให้ลิซ่าโพสต์โปรโมทเพลงช้า ซึ่งงานนี้สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับทั้งคนไทยและต่างชาติ แถมยังคอมเมนต์เดือดในอินสตาแกรมต่อว่าลิซ่าเสียหายเป็นจำนวนมาก และล่าสุดในทวิตเตอร์ต่างมีการติดแฮชแท็ก apologize to Lisa เพื่อเรียกร้องให้คนที่คอมเมนต์หยาบใส่ลิซ่านั้นออกมาขอโทษในเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ